สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนะมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย ก่อนเข้าคลิปจะมาต้องอัปเดตของเก่ากันก่อนนะครับ อย่างที่เห็นว่าทุกครั้งที่ขึ้น All Time High ใหม่ได้เนี่ยมักจะต้องมีการทิ้งดิ่งอยู่แล้วนะครับ รอบนี้เรียกได้ว่าพัดสุธาเลยก็ว่าได้นะกัมปนานะ Earthquake เปล่า <laughs> ใครกินก็เลยจะรู้นะ โอเค ตอนนี้นะครับมันก็ได้รูดลงมาแล้วนะครับ ตามที่ได้บอกกล่าวนะ คิดว่าปกติทุกครั้งเนี่ยที่มีการขึ้นทำ all time high ชุดใหม่เนี่ยมักจะต้องมีการทิ้งดิ่งอยู่แล้วนะครับรอบนี้เรียกว่าดิ่งยับยับดิ่งแรงจัดจัดดิ่งก่อนเพื่อนเลยนะ และก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสนะครับของคนที่เล่น Elliott Wave อยู่แล้วนะ เพราะเขาก็มีการ short มาอย่างต่อเนื่องกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครบ้างนะเออแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าปัจจุบันในวิกฤตมีโอกาสเสมอตอนนี้ ใครตั้งรอไว้ หลับวางเลเวลเลดีๆ หรือว่าซื้อเป็น spot ไว้เนี่ยก็คงจะได้ของเติมมาแล้ว แต่ปัจจุบันต้องดูว่าของเนี่ยมันจะเรียกว่ามีดทิ่มมือได้หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการขึ้นรอบชุดถัดไปหลังจากการทดสอบแนวรับนะครับ หลังจากทุบกลับลงมาด้านล่างนั่นแหละนะเออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายนะครับก็ถ้ามองภาพยาวกว่านี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าไปไกลกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่ขึ้น all time high ก็อย่างที่บอกว่ามันจะลงก่อน ตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าลงมาย้ำแนวรับที่เคย ให้เห็นกันแล้วนะ ซึ่งต้องมาวัดกันละว่ารอบนี้นะครับจะทะลุ ฝั่งซ้ายมือไปได้หรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าไอตอนรูดเนี่ยไม่นับนะ เพราะว่าอันนี้คืออาจจะมีการพอร์ตแตก liquidate นะครับ หรือว่าอาจจะมีการโมโหนะครับที่ไม่ได้รับโนเบลสันติภาพนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับไปเรื่อย <laughs> ต่อมาในฝั่งของ Ethereum นะครับ ก็จะวิ่งตามพี่ใหญ่ Bitcoin อยู่แล้ว แน่นอนว่าลงมาย้ำนะครับ แตะ ผิวๆเลยนะ แล้วก็ทะลุในกรอบนะครับ แต่ก็ถามว่าเป็นโซนแนวรับใช่ไหม ก็คือใช่นะ แต่ว่าถ้ามองว่าขึ้นมาติดตรงนี้นะครับ เราก็แค่หวังว่าจะรับอยู่ในโซนนี้ แต่จริงๆนะครับ ก็ ลงมาวัดกันด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างมาช่วงกลับมาช่วงสิงหาเลยนะครับ ต้องมาดูว่าปัจจุบันเนี่ยจะย้ำลงมาได้อีกไหม แต่ถามว่าสวยไหม ไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าไม่ได้ทำ all time high ใหม่ด้วย แล้วก็พอพี่ใหญ่เนี่ยไม่สามารถประคองตัวได้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่เอาคอยเนี่ยจะต้องลงต่อเนื่องอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาดูใน time frame ย่อยลงมานะครับ ซึ่งก็วิ่งตามคล้ายๆครับพี่ใหญ่นะครับ แต่ว่ายังลงได้อีกหนึ่ง gap นะ เพราะว่า low ด้านล่างสุดเนี่ยที่พุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มันยัง มันยังไม่ถึง และมันยังสามารถที่จะลงมาย้ำได้อีกนะครับ แน่นอนว่ามี Reversal Head and Shoulder นะครับ พุ่งทะยานขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากขึ้นมาก็เป็นไหล่ซ้ายหัวและก็ไหล่ขวานะครับ ซึ่งไหล่ขวาเนี่ยมันเห็นชัดๆได้แค่ช่วงของวันที่เก้านะครับ วันเดียวเท่านั้นเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มลงมาอย่างต่อเนื่องและเป็นจุดตัดสินใจอีกหนึ่งช็อต หลังจากนั้นก็คือทิ้งรูดลงมาเลยนะครับ ต้องมาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้มองภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้จะเห็นได้ว่า gap ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เพราะว่าทิ้งลงมาดิ่งตั้งแต่ช่วงของประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ จนถึง สามพันสี่ร้อย โอ้โห ลงมาพันกว่าจุด สำหรับเอาคอยนี่แรงมากๆ สำหรับภาพปัจจุบันในฝั่งของ Bitcoin นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเทียบตั้งแต่โซนของ All Time High ลงมาด้านล่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยพุ่งทะยานลงมา <laughs> ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกในช่วงประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ โอ้โหแบบมาแบบหนักมาก แต่ถ้าเกิดมองแค่แท่งนี้แท่งเดียวนะครับ แท่งที่รูดลงมาแล้วเป็นแท่งตัดสินใจภายใน หนึ่ง วันเนี่ย จะเห็นได้ว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองหมื่น จุด โอ้ my gosh สุดยอดนะครับ อันนี้ก็คือลงมาแรงมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเราที่นั่งดูคลิปกันอยู่เนี่ย คงยังเป็นคนที่รอดใช่ไหมครับ <laughs> เออเป็นธรรมดานะครับ ก็วาง stop profit stop loss นะครับ แล้วก็จะดูไว้ด้วยว่าจะรับเข้าตรงไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงกลางเลย เริ่มกันในฝั่งของ Option Block ดีกว่า เพราะว่า แม่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ ลงมา หนึ่งแสน เลย ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ ฝั่งของก่อนบ่ายโมงก่อนเลย call ไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ชุดแรก หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสามสามจุดหกสี่ และในฝั่งของ Put Option นะครับ มีแค่ค่าเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ในสำหรับสัปดาห์นี้คือ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ด สองหนึ่งเก้าจุดสองสี่ เรียมเพลงอยู่ตรงกลาง หนึ่งหนึ่งสาม หกเจ็ดหกจุดสี่สี่ นะครับ และจะเห็นได้ว่า call ชุดที่สองหลังบ่ายสามบอกว่าชีวิตมันคงไม่ได้สวยงามขนาด หนึ่งสองศูนย์ หรอกมั้งครับ ก็จะมาเจอกันในช่วงของหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งห้า สี่เก้าศูนย์จุดสองสาม Put Option อยู่ที่เดิม และ Real Pain คือสิ่งที่แตกต่างนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามห้าสี่จุดเจ็ดสี่ ซึ่งจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ใต้ Real Pain และฝั่ง Call Option นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือ Call Option จะไปถึงหรือไม่ และถ้าเกิดไปถึงแล้วจะลงไปทิศทางใดบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนที่เราจะต้องเฝ้าสังเกตเลยเนี่ย อันนี้อาจจะนับยากนะครับ อาจจะยังค่าไว้ก่อน นับหนึ่ง นับสองและนับสามหรือไม่นะครับ ต้องวัดกันในโซนของตรงนี้และตรงนี้ เนื่องจากว่า อันนี้แม้ว่าจะพยายามรูดลงมาย้ำให้ แบบหนำๆแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีแนวรับนะครับที่รูดกลับขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกนั่นแหละว่าแม้ว่าจะทีการทิ้งของอย่างรุนแรงนะครับ แต่ในแกลบช่วงนี้เนี่ยมีคนรอรับซื้ออยู่เสมอนะครับเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น จุดตรงนี้นะครับ ก็คือรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสองพัน นะครับ จนถึงช่วงของ หนึ่งหนึ่งสอง เลยก็ว่าได้ แม้จะโดนรูดกลับมาเขาก็บ่อยยันนะครับ อืม ก็เป็น risk manage นะครับ ต้องไปดูกันต่อ สำหรับปัจจุบันนะครับ มาดูในฝั่งของ Option Block กันต่อเลย Put Sell Block หรือว่าการ Short Put นะครับ เริ่มใน volume ลำดับแรกก่อนเลย หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ลำดับสอง เก้าหมื่นห้าพัน ลำดับสามจะเป็น หนึ่งแสนถ้วน อันนี้น่าสนใจนะครับ และลำดับที่สี่ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ และลำดับที่ห้าจะเป็น หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งใกล้เคียงกับราคาอัปเดตปัจจุบันเลยนะครับ เพราะงั้นตรงนี้จะยังไม่ใช้ และลำดับสุดท้ายลำดับที่หกนะครับ ก็คือ หนึ่งศูนย์เจ็ด อันนี้จะใกล้เคียงกับ Put Option ที่สุดแล้ว แปลว่า หนึ่งศูนย์เจ็ด โซนนี้นะครับ จะเป็นโซนแนวรับลำดับแรกที่จะต้องลงมาวัดกันก่อน หากไม่เป็นเช่นนั้น จะลบลงมาอีกได้ ห้าพัน นะครับ แล้วก็มาเจอกันในฝั่งของ หนึ่งแสนถ้วนที่เป็นเลขไอเดียว่าทุกคนอยากจะรับตรงนี้นั่นเอง เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเรียงลงมาไม่ถึง หนึ่งศูนย์สอง คนก็รับดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับ ในส่วนของฝั่ง Put Buy Block หรือว่าการ Short Call นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าราคานะครับอยู่ใต้ตรงนี้ก็ยังเป็นแนวรับกันอยู่นั่นแหละ เริ่มกันใน volume ลำดับแรก หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ยังไม่ใช้นะ ลำดับสอง หนึ่งศูนย์เจ็ด ลำดับที่สามนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า ลำดับที่สี่เป็น หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ใกล้เคียงปัจจุบันราคาปัจจุบันเลยก็ว่าได้ เพราะงั้นโอกาสที่จะลงมาวัดกับ หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างสูงครับ เนื่องจากว่าในโซนของลำดับที่หกนะครับ ในฝั่งของ Put Sell Block เนี่ย ก็เป็น หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งศูนย์ห้า เพราะงั้นครับในโซนของ หนึ่งศูนย์เจ็ด กับ หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยจะเป็นโซนที่มีโอกาสและแนวโน้มนะครับที่จะลงมาสัมพันธ์กันได้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเป็น gap ที่เป็นแนวรับ หนึ่ง ชุดแรกนะครับ จากราคาปัจจุบันแปลว่าราคามันต้องหลุดจากโซนของ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ อยู่ด้านบนนี้นะ เห็นกันอยู่แล้ว ตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ลงไปวัดกันข้างล่างอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ต้องอย่าประมาทนะ ต่อมานะครับลำดับที่ห้าเนี่ยจะเป็น หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ แปลว่าใน gap ของ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ย หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยจะชนกันได้หมดเลย ส่วนสุดท้ายเป็นลำดับที่หกจะวิ่งอยู่ในโซนของ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หากกล่าวได้ว่าแนวรับในรอบสัปดาห์นี้นะครับที่มองในฝั่งของ Option Block นะครับก็อาจจะมองวิเคราะห์เพิ่มเติมในฝั่งของหลุดจากโซนนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก่อน คือไม่หลุดจากโซนนี้ แปลว่าที่วิเคราะห์กันอยู่เนี่ยจะต้องไม่หลุดจากโซนนี้เลย หากไม่เป็นเช่นนั้น ตลาดบอกว่าจะต้องพลิกผันนะครับวิ่งกลับลงไปด้านล่างเนี่ยก็จะมาเจอในโซนของ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับจนถึงในฝั่งของ Put Buy Block ที่จะมี หนึ่งศูนย์ห้า และ หนึ่งศูนย์สี่ หรือเรียกได้ว่าประมาณ สามพัน จุดนั่นแหละ แล้วจากนั้นหากชีวิตเล่นตลกพลิกผันนะครับ <laughs> ก็จะมาเจอแนวรับสุดท้าย ซึ่งก็คือเป็นโซน gap หนึ่งศูนย์สาม จนถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะ อันนี้คือที่ดูแบบคร่าวๆดูจากออเดอร์เลยนะครับ ไม่ได้วิเคราะห์อะไรเพิ่มเติม เพราะว่าดูจากการวางออเดอร์ volume ก่อนเลย โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูในฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put กันก่อนนะ ก็แน่นอนนะครับ การทุบลงมาขนาดนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มั่นใจกันหรอกนะ ว่าจะสามารถพุ่งไป all time high ใหม่ได้นะครับ อาจจะต้องมีการนวดแล้วก็รีดกันสักหน่อยนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องอย่าพลาดขบวนนะครับ บางครั้งเนี่ยโมเมนตัมเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถสร้าง profit ในรอบสัปดาห์รอบรายเดือนได้นะครับ ก็ต้องดูจุดเข้าของตัวเองด้วย โอเค มาดู call sell block long put นะครับ volume ลำดับแรกก่อนเลย หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งสาม volume ลำดับที่สอง ลำดับที่สามเนี่ยใช้ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองห้า นะครับ ส่วนลำดับที่สี่เนี่ยจะเป็น หนึ่งสองหนึ่ง และ volume ลำดับที่ห้านะครับจะมาเจอกันใน หนึ่งหนึ่งสอง แปลว่าปัจจุบันนะครับราคาที่วิเคราะห์กันอยู่ตอนนี้ติดแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับและ volume สุดท้ายนะครับลำดับที่หกคือ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับซึ่งก็แปลว่าในชุดปัจจุบันเนี่ยโดนกดตั้งแต่ในช่วงของ หนึ่งหนึ่งสี่ จนถึง หนึ่งหนึ่งสอง นะครับและถ้าเกิดว่าไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยตลาดบอกว่าอยากจะดันกลับขึ้นไปให้ได้เนี่ยในฝั่งของ call sell block ครับจะเจอในช่วงของ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ ที่เป็นแนวต้านตามระยะอยู่แล้วนะครับ มาดูย้ำให้มั่นใจกันสักหน่อยในฝั่งของ call buy block หรือว่าการ long call นะครับ ขึ้นไปได้ถึงไหนกันบ้าง volume ลำดับแรกนะครับ หนึ่งสามห้า ยังนะลูกพี่ใจเย็น volume ลำดับที่สอง หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ อันนี้เริ่มเห็นแววนะ ลำดับที่สามนะครับ จะเป็น หนึ่งหนึ่งสี่ อันนี้ match กับฝั่งของ call sell block แล้วนะ ลำดับที่สี่คือ หนึ่งหกศูนย์ ลำดับที่ห้า หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เพราะงั้นคือลำดับที่หก คือสิ่งที่จะต้องวิเคราะห์ต่อนะ ก็คือจะเป็นในช่วงของ หนึ่งสองสอง นั่นเองนะครับ หรือกล่าวได้ว่าแนวต้านในชุดปัจจุบันนะครับ จะเป็น หนึ่งสองสอง จนถึง หนึ่งสองศูนย์ หากหลุดมาจากโซน หนึ่งหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งหนึ่งสอง ได้นั่นเองนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเป็น gap นะครับ แต่ผมมองว่าโดนกดจากปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างอ่วมๆแล้วนะ ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยจะต้องไปดูในฝั่งของ พี เอ กันต่ออีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะ อ่า ในฝั่งของการมองขึ้นนะครับ เรียกว่าโฮนะครับ โฮ H O D L เพราะงั้นเราต้องมาลองดูนะครับว่าสาย holder เนี่ยจะรอดหรือไม่นะครับ <laughs> มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะไม่หลุดจากปัจจุบันที่กำลังวิเคราะห์กันอยู่เนี่ย แปลว่าในโซนของ หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยจะต้องไม่หลุดลงมานะครับ และตอนนี้น้องหมึกก็ได้วาด พี เอ ที่เป็นฝั่งของการมองขึ้นพุ่งทะยานไปสู่จักรวาลนะครับ อันเวิงว้างอันไกลโพ้นนะครับ <laughs> ก็ได้เห็นแล้วนะว่าปัจจุบันเนี่ย เอส โอ เอส ก็แปลว่าต้องไม่หลุดจากตรงนี้นะ แล้วก็ Trend Line เนี่ยวิ่งตรงมาน่าจะมาตั้งแต่ฝั่งซ้ายนะครับ และไม่เป็นไรนะ เราดูเป็น พี เอ ไปก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะมองได้แค่ว่าทำเป็น High Low นะครับ ยก Low ชุดถัดไปนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นน้อยที่ไม่นับนะครับ แน่นอนว่าอันนี้มันโดน liquidate โดน short port แตกกันไปเรื่องราวนะครับ เป็นเรื่องราวนะ เพราะงั้นเรามาดูที่เริ่มนับหนึ่ง set zero ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์ในโซนนี้นะ ซึ่งตรงนี้ก็ถามว่าเป็นจุดแนวรับอีกหนึ่งชุดนะครับ ถ้าเราเห็น bullish หรือ hidden bullish นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น divergence ที่น่าสนใจนะในเซตกรอบสีเขียวนี้นะครับ แต่หากว่าตลาดนะครับอยากจะขึ้นไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งเนี่ย แนวต้านนะครับก็จะไปเจอกันในโซนของ หนึ่งสองศูนย์ จนถึง หนึ่งสองสอง ตรงนี้น่าสนใจนะครับและแนวรับที่จะต้องย้ำให้ชัดเลยว่าจะต้องรับให้อยู่เนี่ยก็คือการทำเป็น high low นั่นเองนะครับ ก็คือรับหนึ่ง รับสอง และรับสามนะครับ เพื่อจะผลักดันกราฟขึ้นไปต่อนะครับ จนถึงโซนของ หนึ่งสองห้า และ หนึ่งสองหก ด้านบนนั่นตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น scenario นี้ก็จะมองคล้ายๆกับในฝั่งของ long call นะครับ ว่าจะขึ้นไปถึงได้นั่นเองนะ แต่ทีเนี้ยหากชีวิตนะครับมันเล่นตลกนะ มันก็คงไม่เป็นอย่างที่คิดได้เสมอไปนะ อันนี้ก็ยังมองว่าขึ้นก่อนได้นะ อันนี้คือมองแบบ bullish จัดๆเลยนะ จริงๆเนี่ย <laughs> คือถ้าจะมองว่าจากตรงนี้มันขึ้นไปไม่ได้ มันก็ลงได้นะ ซึ่งถ้าลงมาเนี่ย ก็คือตามกรอบเลยนะครับ ของฝั่ง Option Block เนี่ย เขาจะมองแบบติดลบไว้ก่อนเลย ก็คือไปรอรับตั้งแต่โซนของ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลงมาจนถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด ด้านล่างนะ เราก็จะมีโซนของ หนึ่งศูนย์สาม ด้วยจนถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ด้านล่างเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มองว่าจะได้ rebound ใหญ่ก่อน หนึ่ง ชุดนะครับ เพราะว่าไอ้โซนนี้เพื่ออยากจะทำเป็น Dead Cat Bounce หรือเปล่านะ แต่อันนี้ผมมองว่ามันทะลุไปหน่อยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็คือจะบอกว่า แม้ว่าจะอาจจะไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะ ถ้าขึ้นจริงตรงนี้ก็มีสิทธิ์โดนกดอย่างหนักๆแล้วหนำๆเลยนะฮะ หลังจากนั้นถ้าทุบลงมาต่อเนื่องเนี่ยก็ว่ากันใหม่นะ แต่ผมมองว่าถ้าจะขึ้นนะ ถ้าจะขึ้นอันแรกสวยกว่า แต่ถ้าอันนี้ผมมองว่าถ้าจะลงก็ลงเลยดีกว่า เพราะอันนี้มันดูแบบมันดูขึ้นปรูดลงปราดนะ <laughs> ต่อมาเรามาวิเคราะห์กันในฝั่งของ ethereum กันหน่อยนะครับ รอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างมีเยอะกว่าของ Bitcoin นะ แต่แน่นอนว่าที่มีเยอะก็มีจุดน่าสังเกตเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า Bitcoin ไปทรงตัวไม่อยู่เนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์ Bitcoin ขาดเนี่ย ยังไงก็ Ethereum เนี่ยมาตามอยู่แล้วนะ เพราะ Altcoin เนี่ยเวลาขึ้นแรงก็แรง ลงก็หนักกว่าอยู่แล้วนะครับ เริ่มกันในฝั่งปัจจุบันก่อนเลย ก่อนรอบบ่ายสามนะครับ Call Option สี่จุดห้า นะครับ สี่ห้าศูนย์หกจุดสามห้า Put Option นะครับ สามจุดแปด นะ สามเจ็ดสี่สองจุดสามสาม นะครับ และริมเพนอยู่ตรงกลาง สี่หนึ่งสองสี่จุดสามสี่ ส่วนรอบปัจจุบันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวิ่งอยู่ใต้เรนเพนทั้งคู่เลยนะ ถ้า gap ช่วงสั้นนะครับ จะเป็น gap ช่วงของประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ จุด วิ่งอยู่ในช่วงของ สิบหก หรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าแรงแล้ว แต่มาเจอกรอบใหญ่กว่าในช่วงของบ่ายสามกันดีกว่านะ สี่จุดแปด นะครับ สี่แปดศูนย์หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ และฝั่งของ Put Option ปรับเพดานลงมาเหมือนกันเป็น สามจุดหก สามห้าเจ็ดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมันเพียงอยู่ตรงกลาง สี่หนึ่งแปดแปดจุดศูนย์สี่ นะครับ ตรงนี้อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ค่อนข้างน่ากังวลด้วยนะ เพราะว่า ส่วนที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันคือราคาปัจจุบันนั่นเองนะ มันค่อนข้างแบบทิ้งดิ่งนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นกรอบที่กว้างมากพอสมควรเลย ตรงนี้เนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันว่าอาจจะลงมาด้านล่างได้นะครับ ก็ค่อนข้างเชื่อในกรอบใหญ่นะ <laughs> เพราะว่า Bitcoin ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่โอเคไม่เป็นไรอาจจะมีการ rebound ก่อนหนึ่งชุดได้นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนี้มิตรใหม่อันดีนะครับ ยังไงก็ปัจจุบันนะครับ ฝั่งของ Altcoin ยังไม่ได้ทำ all time high ชุดใหม่ในฝั่งของ Ethereum ด้วย เพราะงั้นเราก็สามารถดูแนวรับด้านล่างเป็นหลักก่อนได้นะครับ แต่รับตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะ ซึ่งอันนี้ก็ลงมาต่ำกว่าเลขสี่แล้วนะ มา สามจุดแปด สามจุดหก แล้วด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับในฝั่งของ Put Sell Block นะครับ หรือว่าการ long put นะครับ ลงมาไม่หลุดจากตรงนี้นะ volume ลำดับแรกก่อนเลย สามจุดหก นะครับ ลำดับที่สอง สามจุดศูนย์ และลำดับที่สาม สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นราคาปัจจุบันของ Ethereum นะครับ ที่กำลังวิเคราะห์อยู่ตอนนี้เลยประมาณช่วงของ สามจุดเก้าหก แล้วนะ ก็คือต่ำกว่า สี่ แล้ว ตรงนี้ก็คือว่า ค่อนข้างก้อมแก้มนะ มาดูลำดับที่สี่กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เริ่มน่าสนใจจริงๆแล้วล่ะ ก็จะเป็น สามจุดเก้า ต่างกันไม่เยอะนะ และลำดับที่ห้านะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือจะเป็น สามจุดสอง อันนี้คือกะว่าจะลงมาประมาณ เจ็ดร้อย จุดเลยนะครับ อันนี้ก็คือหนักมากๆ เรียกได้ว่าไม่ค่อยมองสู้ดีนักนะครับ แล้วก็ลงมาต่ำกว่าฝั่งของ Open Interest กับ Volume ค่อนข้างเยอะด้วย ส่วน Volume ที่หกนะครับ ก็จะกลายเป็น สามหนึ่งศูนย์ สามจุดหนึ่ง นั่นแหละ ก็คือ สามจุดสอง กับ สามจุดหนึ่ง เนี่ยใกล้ๆกันแล้วนะครับ มาดูในฝั่งของ Put Buy Block หรือว่าการ Short Call กันบ้างนะครับ ว่ามีแนวโน้มมองโมเมนตัมทางไหนบ้าง ลำดับแรกก่อนเลยจะมาดูในส่วนของ สามจุดเก้า ลำดับ สอง สี่จุดศูนย์ ลำดับที่ สาม สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ลำดับที่ สี่ สามจุดสอง จริงๆเนี่ย สามจุดเจ็ดห้า น่าสนใจละ เพราะว่ามีอยู่ในโซนของ สามจุดแปด ค่อนข้างพ่วงกันด้วยนะครับ เป็น volume ลำดับที่ สาม ตรงกับ Open Interest กับ Volume อาจจะมองได้ว่าในโซนของ สามจุดแปด นะครับ เป็นแนวรับแรกก่อนก็ว่าได้ หลังจากนั้นนะครับ ก็อาจจะไปเจอกัน ถ้าตลาดไม่แย่นักนะ ยกเว้นว่าถ้าแย่จัดก็จะมาเจอแบบ lower สุดๆเลยในสัปดาห์นี้ก็คือ สามจุดสอง ถึง สามจุดหนึ่ง แต่ว่าต้องมีการทุบย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าถ้าค่อยๆรีดเนี่ยควรจะรับของแล้วก็ผลักดันราคามากกว่านะครับ โอเค แต่ว่าอย่างไรก็ดีลำดับที่สี่เนี่ยมันจะมาโยงกันในฝั่งของ สามจุดสอง ส่วนลำดับที่ห้านะครับที่น่าสนใจเนี่ยจะดันขึ้นมาหน่อยจะเป็นในส่วนของ สามจุดห้า และลำดับที่หกนะครับจะมาเจอกันในส่วนของ สามจุดแปด นั่นเองนะครับ แปลว่าใน gap ของ สามจุดแปด ถึง สามจุดเจ็ดห้า เนี่ยใช้ได้นะ แล้วก็ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นนะครับก็จะมาเจอกันในอีก gap หนึ่งในช่วงของ สามจุดหก นั่นเองนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมี สามจุดห้า ด้วย เพราะงั้นคืออาจจะเป็น gap ที่กว้างกว่าเดิมนะครับ ก็คือจะเป็น gap ประมาณช่วงของ สองถึงสามร้อย จุดนะครับ แปลว่า สามจุดแปด จนถึง สามจุดหก หรือว่า สามจุดห้า เนี่ยจะเป็นแนวรับที่จะต้องรับให้อยู่ หากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ จะมาเจอ gap ใหม่ในช่วงของ สามจุดสอง กับ สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ หากมองแนวรับว่าแย่แล้วลองดูแนวต้านกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ก็เผื่อว่าจะได้ rebound กันสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังแดงกันอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จนกว่ามันจะเขียวนะครับ <laughs> ก็ยังไม่มีใครเชื่อมันจะเขียวเนาะธรรมดา โอเค มาดูกันในฝั่งของ Call Sell Block หรือว่าการ long put นะครับ ก็เริ่มกันใน volume ลำดับแรกนะครับ ห้าจุดหก ลำดับ สอง ห้าจุดศูนย์ ลำดับ สาม สี่จุดเจ็ด นะครับ และลำดับที่สี่นะครับจะเป็น สี่จุดสอง ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างน่ากังวลมากกว่านะครับ เนื่องจากว่า ปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันก็ค่อนข้างต่ำกว่า สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ เพราะงั้น สี่จุดสอง เนี่ยก็จะกลายเป็นแนวต้านชุดใหม่ที่ขึ้นมาแทนที่ได้ไม่ยากอยู่แล้วนะ ส่วนลำดับที่ห้าเนี่ยเป็น สี่จุดหนึ่งห้า และลำดับที่หกครับจะเป็น สี่จุดสี่ นะครับ แปลความได้ว่าช่วงของแนวต้านปัจจุบันเนี่ยอาจจะ เจอกันในช่วงของ สี่จุดสี่ จนถึง สี่จุดหนึ่งห้า อยู่แล้วนะครับ และปัจจุบันราคาเนี่ยก็อยู่ต่ำกว่าในโซนนี้อยู่แล้ว หากไม่เป็นเช่นนั้นตลาดเกิด bullish จัดๆนะครับ สี่จุดเจ็ด นั่นคือคำตอบว่าจะเป็นเพดานสุดท้ายนะครับ ที่จะเป็นแนวต้านที่โดนกดแน่ๆนะ แต่ปัจจุบันโดนกดจนถึง สี่จุดสี่ อยู่แล้วนะครับ มาดูในฝั่ง call buy block หรือว่าการ long call กันบ้างนะครับ ว่ามีแนวโน้มกันอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะครับมี ห้าจุดห้า volume ลำดับแรกนะครับ volume ลำดับที่สองก็คือ สี่จุดหกห้า นะครับ volume ลำดับที่สามนะครับจะมองเป็น สี่จุดศูนย์ ลำดับที่สี่นะครับจะเป็น สี่จุดศูนย์ห้า และลำดับที่ห้านะครับเป็น สี่จุดหนึ่ง ซึ่งแปลความได้ว่าการวิเคราะห์เนี่ยช่วงตั้งแต่โซน สี่จุดศูนย์ ขึ้นมาเนี่ยเป็นแนวต้านย้ำกันให้ชัดเลยนะครับว่าจะไม่ให้พ้นไปจากตรงนี้ก็ว่าได้นะครับและโดนกดมาอย่างต่อเนื่องเลย ในฝั่งของ Holder นะครับก็อาจจะมองว่าใหม่ตรงนี้นะครับเป็นจุดแนวรับชุดใหม่ครับพวกคุณอาจจะพลาดเองนะครับแต่ว่าพวกผมไม่พลาดนะครับเพราะพวกผม Holder มาตั้งแต่ all time high แล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้เข้านะก็คือถือมาตั้งนานแล้วนะครับแซวเล่น โอเค ปัจจุบันนะครับอาจจะมองได้ว่าตอนนี้ทำเป็นชุดใหม่นะครับที่เป็น ชุดของ High Low ยก low ขึ้นมาถ้าเกิดว่าลงมาไม่หลุดจากโซนของ สี่พัน นะครับก็แปลว่าตอนนี้นะครับสามารถขึ้นไปได้ อันนี้น้องหมึกยังไม่ได้แก้นะครับก็อันนี้อัดมาตั้งแต่เช้าแล้ว ปัจจุบันนะครับมันแดงตรงนี้แหละต้องวัดกันว่าตรงนี้ไม่หลุดหรือไม่ไปถึงด้านล่างอ่ะนี่คือหยวนแล้วนะถ้าไม่ไปถึงด้านล่างนะครับก็จะทำเป็น high low ได้นะครับหลังจากนั้นขึ้นไปหนึ่งชุดขึ้นไปได้แรงแค่ไหนก็คือถึงโซนของ สี่จุดสี่ นะครับไม่เกินกว่าโซนของ สี่จุดเจ็ด ก็คือโซน gap นี้เบอร์หนึ่งหากลงมาอีกชุดนึงนะครับก็จะขึ้นไปต่ออีกสองรอบนะครับและสุดท้ายนะครับก็ไปจบกันอยู่ในช่วงของ สี่จุดแปด นั่นแหละถามว่าสุดท้ายนะครับวิธีนี้ก็เป็นการมองได้ว่าอยากจะขึ้นให้จบรอบนั่นแหละนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ้าวไม่ใช่นับเกินนี่หว่า <laughs> นะครับก็คือตามหลักของ Dow Theory ทั่วๆไปนะครับอันนี้คือเป็นแบบ scenario แบบมองโลกดีนะแต่ถ้าเกิดว่ามองตามความเป็นจริงนะครับผมมองแบบนี้มองตามความเป็นจริงนะแต่คนเรามองโลกไม่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็แล้วแต่คุณ <laughs> โอเคมาดูอันนี้ดีกว่าอันนี้ค่อนข้างจะสวยนะสำหรับผมนะแต่ค่อนข้างหัวสูงไปนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใครนะครับแต่หมายถึงว่าหัวของกราฟมันสูงไปหน่อยนะเออไหล่ซ้ายก็ว่าไปแล้วนะครับไหล่ขวาก็มาอีกทีนะครับจริงๆติดตรงนี้ก็ว่าติดได้แล้วนะ <laughs> เออถ้าตรงนี้นะครับก็ติดกับไฮเดิมครับที่เป็นแนวต้านนะครับแล้วก็โดนกดกลับลงมาเนี่ยก็เป็นไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวาอันนี้ก็ลงยาวเลยนะถ้าเกิดลงยาวคราวนี้เนี่ยรับรองนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับโอ้โหอันนี้ลงยาวถึงเท่าไหร่ได้บ้างนะครับก็ สามจุดแปดนะครับ สามจุดหก นะครับอันนี้ตามกราฟเลยเนี่ย เออหากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับตลาดบอกว่าแย่กว่าที่คิดนะครับอันนี้ทะลุลงมาด้านล่างนะครับแต่น้องหมึกยังไม่เห็นนะฮะ <laughs> แต่พี่เห็น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับปัจจุบันน้องหมึกเขาดูไปด้วยว่าเอ้ยเห็นว่าเป็นกราฟตกใจเนี่ยแต่แต่อย่าอย่าคิดว่ามันไม่มีความหมายนะอันนี้มันมี bullish divergence นะครับรับอยู่นะน้องหมึกบอกนะลากยังไม่ถึงเลยน้องหมึกเอ้ย <laughs> โอเคโอเคอ่าแต่อันนี้เป็นการดูภาพรวมของโมเมนตัมของการซื้อขายได้ก็ว่าได้นะเพราะว่า ยังขึ้นได้อีกนะครับอืม <laughs> แต่ก็ลงได้อีกเหมือนกันนะเออกันไว้ก่อน สำหรับตารางเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับจะมีภาพของวันพุธนะครับที่เป็นของของ Core CPI นะครับและในวันที่ สิบหก นะครับวันพฤหัสจะเป็นของ Core PPI นะครับก็เป็นอัตราการซื้อขายการใช้ต้นทุนของผู้บริโภคและผู้ผลิตนั่นเอง ปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่าในฝั่งของ PPI กันเลยนะเรามา shortcut กันเลยนะครับมาดูกันเลยว่าปัจจุบันนะครับในฝั่งของ พี พี เอส เนี่ยค่อนข้างเริ่มติดลบแล้วแปลว่าอัตราการใช้ต้นทุนในการผลิตนะครับของผู้บริโภคและผู้ผลิตเนี่ยมีอัตราที่ค่อนข้าง เป็นที่แน่ชัดว่ามีการน้อยลงได้นะครับโดยเป็นการมองแบบภาพรวมซึ่งหมายความว่าการใช้ดอลลาร์นั้นอาจน้อยลงด้วยซึ่งผลดีอาจให้เราได้ rebound อาจเห็นทรงที่เป็น Dead Cat Bounce ก็ได้หรือเป็น Reversal Head and Shoulder ก็ได้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงให้กราฟเฉลยในสัปดาห์นี้ก่อนเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งเรียกว่าฝุ่นตลบเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ภาพรวมนะครับมีการวิเคราะห์ สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ไม่ลง detail ให้นะครับเนื่องจากว่าค่อนข้างอธิบายเยอะก็เป็นภาพรวมแบบสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆนะครับไปประกอบการตัดสินใจแล้วก็วิเคราะห์กันต่อนะครับแนวการวิเคราะห์ภาคเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็จะมีฝั่งของนกพิราบนะครับแล้วก็จะมีเหยี่ยวในการพูดด้วยก็ลองวิเคราะห์ประกอบแนวโน้มนะครับภาพรวมเกี่ยวกับสินทรัพย์เสี่ยงด้วยนะครับแล้วก็การพูดของแต่ละท่านก็จะมีแนวนโยบายด้วยซึ่งจะอิงจากของฝั่งสหรัฐเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็ลองหยุดภาพอ่านดูนะ มาปลอบใจเพื่อนๆกันสักหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่มั่นใจนะฝั่งของรอบสัปดาห์นะครับก็ยังอยู่ในโซนของ altcoin นะแม้ว่ามันจะเข้ามาใน heat map ที่ค่อนข้างแบบร้อนแรงนะในโซนของ แปดสิบ เลยก็ว่าได้ค่อนข้างขึ้นมาแรงแล้วแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าในโซนของ Fear and Greed Index นะครับก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าเข้าใกล้โซนที่น่าซื้อแล้วจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้มันลงมาในโซนของเลขสัก สามสิบ หรือ ยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้นะครับยิ่งนวดยิ่งแรงนะครับยิ่งแดงยิ่งน่าซื้อนะครับต้องใช้ mindset แบบนี้นะครับถึงจะลงทุนระยะยาวอยู่รอดนะครับแต่ว่าไม่ใช่คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับไม่ใช่คูณร้อยนะ <laughs> อันนี้ก็ไปคุยกับพี่สีนะครับคลินิกชาวสวนเราแล้วกันนะ สำหรับทั้งคลิปที่ผ่านมาใครดูไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับมารวมกันตรงนี้นะครับก็มากองรวมเลยแม่แม่แม่นะครับนั่งเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆแบบภาพรวมให้นะแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้ภาพรวมเนี้ยมันจะเป็นภาพรวมที่ใช้ได้ดีต่อเมื่อตลาดครับมันไม่ได้ขึ้นแรงลงแรงซึ่งสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะงั้นจะมีจุดเกาะเกี่ยวกันบางจุดนะครับแต่จุดที่ไม่ได้เกาะเกี่ยวกันก็รบกวนดูในคลิปนะ โอเคเริ่มกันเลยนะครับในฝั่งของแนวต้านกันเลยดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะไป to the moon แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เรามาจาก moon ก่อนนะครับขึ้นไปข้างบน โอเคเริ่มกันเลย Pivot Point สำหรับชุดแรกนะครับหนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ห้า สองซึ่งก็จะติดอยู่ในฝั่งของหนึ่งสองศูนย์นั่นแหละส่วน Pivot Point Resistance ที่สองนะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง ห้า สอง เก้า ห้าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านที่เป็นสุดท้ายสำหรับการวิเคราะห์ในฝั่งของ Option Block แล้วก็เป็นในฝั่งของ Option ที่เป็น Open Interest กับ Volume เราด้วยส่วนหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สอง ห้าเนี่ยผมมองว่าไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่าปัจจุบันนะครับมันยังไม่ไปหา All Time High ได้หรอกนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็จบกันในฝั่งของ Resistance ที่หนึ่งกับสองก่อนส่วนที่น่าสนใจจริงๆมาในส่วนของแนวรับกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้จริงๆเนี่ยมันก็ต้องรับอยู่ในโซนของหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยแหละนะแต่ว่าปัจจุบันนะครับราคามันก็ค่อนข้างจะหวาดเสียวอยู่นะครับเพราะงั้นมาดูกันในฝั่งของชุดถัดๆลงมาดีกว่านะ Pivot Point Support แรกนะครับหนึ่งศูนย์หก หนึ่งแปดศูนย์จริงๆเนี่ยมันจะมีตั้งแต่โซนของหนึ่งศูนย์เจ็ดจนถึงหนึ่งศูนย์สี่ด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่อย่างที่บอกนะว่าพอกราฟมันขึ้นลงแรงเนี่ยมันก็จะไม่มีโซน gap ที่มันเลขนิ่งมากพอเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็ให้มองว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเข้าโซนนิ่งที่น่าเก็บแล้วอันนี้เขาจะวิเคราะห์รวมๆมาเป็นหนึ่งศูนย์หกถึงหนึ่งศูนย์สองนะครับแต่จริงๆของเราถ้าไปดูก็จะเลขแตกต่างนะต้องไปดูในคลิปส่วนส่วนที่น่าสนใจอีกหนึ่งชุดนะครับ มันไม่มีแล้ว <laughs> เพราะว่าเลขอื่นเนี่ยในโซนไม่เกิน หนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันจะอยู่ในคลิปส่วนปัจจุบันเนี่ยเขามองว่า Pivot Point Support ที่สองนะครับถ้าตลาดยังจะสวิงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะต้องย้ำว่ายังอย่างต่อเนื่องแบบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะมาเจอกันในฝั่งของ เก้าหกเจ็ดห้าศูนย์ อันนี้มันทะลุลงมาค่อนข้างแรงจริงๆผมมองว่าไม่ควรหลุดเกิน หนึ่งศูนย์ศูนย์ ด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันยังคงเป็น continue bullish ที่สวยงามได้อยู่นะครับและเป็นไอเดียที่คนยอมรับว่าตอนนี้นะครับ Bitcoin มีฐานราคาอยู่ที่ช่วงของ หนึ่งแสนถ้วนแล้วไม่ควรจะต้องหลุดเกินกว่านี้ถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับมีการทิ่มลงมาสักเล็กน้อยเนี่ยก็ยังไงก็จะมาเจอกันในฝั่งของช่วงของ เก้าหมื่นแปดพัน ถึง เก้าหมื่นหกพัน ก็ได้อะแต่ ก็ไม่คิดว่ามันจะต้องลงแรงขนาดนั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยกราฟมันจะไม่ค่อยสวยแล้วตอนนี้มันยังมีโอกาสที่จะออก divergence ลูกใหม่ๆได้อยู่นะครับก็อย่างที่บอกก็อาจจะใช้ได้แค่ pivot point ที่เป็น support อันชุดแรกก่อนหากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับก็สำหรับ pivot point ที่สองกับสามก็อยากจะอาจจะตั้งออเดอร์ได้แต่ควรรับเป็น spot มากกว่าเพื่อจะได้ไปถัวเฉลี่ยกันนะครับก็เหมือนซื้อทองเนาะอืม ซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขายอย่างเดียวเลยมั้ง เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างตรงนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราและยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง SRISIAM ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ